E เคยจับยัง
E
E E E E
E ไหน
E ต่างกับ E minor ยังไง จับคล้ายๆกันเลย E minor E minor อยู่นี่ E minor อยู่นี่ E อยู่นี่ ต่างกันตรงไหนครับ
มีเพิ่มมา
มีเพิ่มมาตรงสายสามถูกไหม สายสามเฟสไหน
เฟส เฟสแรก
อ่าเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนยังไง
เอาอย่างนี้
มันจับเหมือน A minor เลยครับ ลองลองดู A minor A minor อยู่นี่ เห็นป่ะ
อย่างนี้
อ่า จับเหมือน A minor เลย แต่ว่ามันแค่เลื่อนทั้งชุดอะขึ้นมาอย่างละขึ้นขึ้นมาหนึ่งสาย
อ๋อ อืม
ก็จะเป็นคอร์ด E ละ อ่ะลองปล่อยนิ้วชี้ออก เป็นคอร์ดอะไรตอนนี้
เป็นคอร์ด E minor
ต่างกันแค่ตรงนี้เอง เดี๋ยวนิ้วชี้สายสามนิ้วชี้สายสาม
ไม่ใช่สายสาม
อืมอ่ะทีนี้มีคอร์ดเพิ่มมาใหม่คือ E minor ใช่ไหมคราวนี้แหละ F sharp minor F sharp minor คืออันนี้ คราวนี้คราวนี้นิ้วชี้จะพาดพาดหกสายละ แต่ว่ามันมันกดจริงๆอ่ะสี่สาย เพราะว่าเพราะว่ามันจะมีนิ้วนางกับนิ้วก้อย อยู่ที่เฟรตสี่